สวัสดีค่ะกุ๊กกุ๋ยนะคะ สุทธิชาศรีสกุลไทยค่ะ ปัจจุบันก็ เป็นอาชีพแม่ค้าออนไลน์อยู่นะคะก่อนอื่นต้องบอกว่าตัวเองเนี่ยสนใจในเรื่องของธุรกิจอสังหา แต่ว่าไม่มีความรู้เลย จนมีโอกาสได้มาลงคลาสกับน้องเบนนะคะ ซึ่งตอนแรกต้องบอกก่อนว่าด้วยมุมมองของตัวเองอะมองธุรกิจอสังหาคือต้องเป็นคนที่แบบเอ้ยมีเงินมี connection อะไรเงี้ยซึ่งตัวเองก็แบบไม่ได้มี connection อะไรทางด้านนี้เลยก็เลยอยากลองศึกษาดูนะคะจนได้มาเรียนกับน้องเบนค่ะทำให้มุมมองของการเป็นนักธุรกิจอสังหาหรือว่านายหน้าอสังหาเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยนะคะ คือน้องเบนสอนตั้งแต่พื้นฐานสอนถึงเคล็ดลับต่างๆ ที่ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าธุรกิจอสังหานะคะ มีเคล็ดลับดีๆ แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จากการสอนของน้องเบนนะคะทำให้กุ๋ยเปลี่ยนไปมากเลยในเรื่องมุมมองของนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็ สามารถที่จะนำเอาสิ่งที่น้องเบนสอนเนี่ยไปใช้ได้จริงด้วยนะคะ โดยกุ๋ยเนี่ยสามารถสร้างรายได้จากการเป็นนายหน้าอสังหานะคะ สามารถขายทรัพย์ได้2ที่ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มีบ้านที่ประกาศขายนะคะกำลังจะมีคนสนใจมาซื้ออีกหนึ่งหลังด้วยนะคะ ก็เป็นการเริ่มต้นการเป็นนักธุรกิจอสังหาที่ดีมากๆ แล้วก็ขอบคุณน้องเบนนะคะ ที่มีโอกาสได้มาเจอกับน้องเบนทำให้มุมมองที่ตัวเองเคยมองภาพของอสังหาเนี่ยนะคะ เปลี่ยนไป แล้วก็จะบอกว่าธุรกิจอสังหากับการเรียนกับน้องเบนนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันใช่มากๆ ใครที่สนใจเรื่องตรงนี้แนะนำน้องเบนเลยนะคะ ขอบคุณน้องเบนมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย